สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mania Auto วันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์ที่เปิดตัวในปี 2025 ที่ผู้คนพูดถึงกันมากนั่นคือ 2025 Toyota Corolla Cross SUV ที่มาครบทั้งความสวยงามและฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย เริ่มต้นที่ดีไซน์กันก่อนเลยหลายคนคงรู้ว่าการออกแบบ Corolla Cross นั้นมีความโดดเด่นและสะดุดตาตัวรถมีสัดส่วนที่กลมกลืนเส้นสายที่ชัดเจนและดูสปอร์ตไฟหน้าแบบเลดได้รับการออกแบบให้มีความทันสมัย พร้อมให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนไฟท้ายก็ดูกระชับแสดงถึงความเท่ที่ซ่อนอยู่ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในช่วงเวลานี้ทุกคนจะได้พบกับความสะดวกสบายที่มากกว่าเดิม ห้องโดยสารถูกออกแบบมาอย่างลงตัว วัสดุคุณภาพสูงทำให้รู้สึกถึงความพรีเมียมจากทุกมุมของรถ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่มีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อตอบโจทย์การเดินทางในยุคดิจิทัล ในด้านของความปลอดภัยโตโยต้าไม่เคยละเลยโดย Corolla Cross ปี 2025 มาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense ที่ประกอบไปด้วยระบบการเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปฏิสัมพันธ์กับการจราจร และระบบเบรกอัตโนมัติ ซึ่งทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจมากขึ้นเมื่ออยู่บนท้องถนน เกี่ยวกับเครื่องยนต์ Corolla Cross 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 139 แรงม้า พร้อมระบบเกียร์ CVT ทำให้การขับขี่มีความราบรื่นและประหยัดน้ำมัน ถือว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แน่นอนว่ากับการเป็นรถ SUV รูปแบบของห้องเก็บสัมภาระก็ถือว่าเป็นข้อดี โดยสามารถขนสิ่งของได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวหรือใช้ช้อปปิ้งในชีวิตประจำวัน มีพื้นที่เก็บของที่กว้างขวางและเพื่อให้ความสะดวกในการจัดระเบียบ ภายในรถยังมีฟีเจอร์ที่ทันสมัยเช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติระบบเสียงคุณภาพสูงและการเชื่อมต่อแบบบลูทูธทำให้คุณสามารถเพลิดเพลินกับเพลงและการติดต่อสื่อสารได้อย่างสะดวก ในส่วนของราคา 2025 Toyota Corolla Cross ถือว่ามีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด จึงไม่แปลกใจที่ Corolla Cross จะเป็นที่นิยมในกลุ่มผู้ใช้งานที่ต้องการความคุ้มค่าและหลากหลายในการใช้งาน นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกสีที่หลากหลาย ให้คุณสามารถเลือกสีที่ตรงกับความชอบได้หลากหลายสไตล์ ตั้งแต่สีที่ดูเรียบหรูจนถึงสีสันสดใสที่แสดงถึงความเป็นตัวคุณ สุดท้ายนี้ถ้าคุณสนใจ 2025 Toyota Corolla Cross หรือมีรถรุ่นไหนที่ต้องการให้เรารีวิวเพิ่มเติม สามารถแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลย และอย่าลืมติดตามช่อง Mania Auto เพื่อไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมในวันนี้หวังว่าข้อมูลที่เราได้นำเสนอจะเป็นประโยชน์สำหรับตอนนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ